เหงา
โอ้ย
มันหายไปหมดแล้ว
หายไปแล้ว
เทไปหน่อย เปรี้ยวแล้วนะ
ไม่เปรี้ยว ผัดโคนนี่
หนึ่งสอง
จะนี่ฮะจะมากินแดงไหม
สเต็ก มา
สามเกลอแฟมิลี่
กลัวแล้ว กินสลัดครั้งแรกนะ
แม่เขาใส่อะไรให้น้องอ่ะ
มันแตกมันอยู่โดน
หมาเขาใส่อะไรให้น้อง
ไม่รู้อ่ะ
แล้วพี่น่าทำไมไม่หั่นอ่ะ
ใส่เหมือนแซนด์วิช
รอน้อง
ใช่เหรอ
รอของไอคิวมา
เดี๋ยวว่าเราก็จะมา
เดี๋ยวเงี้ยเดี๋ยวเราให้คิวมาก่อน ไอคิวยังไม่มา ไอคิวยังไม่มา
นั่นแหละ
ไหน
ไม่อยากเขาเอานู้นมาจะ
รอคาเฟ่
อยากเขานู้นมา
ขนาด
ขนาด
ยังไม่มาหรอกน้องทำยากมันจะอร่อยแน่ๆเลย
ยากผมยังไม่อร่อย
ยากเหรอยากเหรอยากเหรอ
ผมยังไม่อร่อย
เพราะว่าทำเร็วใช่ไหม
ผมยังไม่อร่อย
ยัง อืมของไอคิว เพราะอะไรทำนาน เนาะ
โอ้โห แต่น้ำแข็งให้ใครอ่ะ
เมื่อไหร่ของไอคิวจะมาเนี่ย อย่าเคาะไอคิวเสียงดัง ถ้าเคาะไอคิวได้ยินเธอ
ของน้อง
อุ้ยของน้องเป็นแบบปลายยาวๆอ่ะ
ไม่ห่างเหรอ ห่างห่าง
ทางปลอมอุ้ยหันทำไม ปกปกโอ้โหนั่นไงนั่นไง ไม่ใช่
ให้มันมา
ไม่มีหัวหัว แบบวางไว้ ร่างกายต้องการคาเฟอี
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีซอสมะเขือเทศแล้วเหรอ
น ใช่ไหม ทำไมเขาไม่หยิบสักทีอ่ะเอาไปอยู่แล้วรอแล้วกัน
กินอย่างนี้รอซอสมะเขือเทศตัวนี้
ไม่กินกับแบยองเนส เอสเปรสโซ่ นี่นะ อร่อยจังอันนี้ไม่มีเหรอ
มันเป็น
นึกว่าบัตตะ
เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ
ใจเย็นใจเย็น โอ้แม่ดูท้องดิโอ้ท้องขอชิมก่อนไม่ได้เหรอ
เรีย ปาตองโกปะคอยดอง
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
พอนี่นะหรือยัง
ขอน้อง
ไอ้คิวมาเร็วคิวมาเร็ว
พี่ยังไม่กลัวร่วงเลย
ฮะ
ไก่ผู้สันน่องหมูสับ
อุ้ยของ
พริกไทยเราไหมคะ
ของคิวมีเยอะ
แม่เอาปะเหมือนกันเหรอของเราอะ
ของเบี้ยวน้อย
อืม
เอาพริกไทยไหม
น้อยอ่ะ
ของมัน
ของน้องเยอะมาก
โอ้พริกไทยโอ้พริกไทยใหญ่มากเลยอะ
มันไม่ยาวไอ้นี่ไหม มันไม่ยาวไอ้นี่
มันใหญ่มากเลยพริกไทย
อยากได้
ก็ใส่เป็นกิโลเลยเนี่ย กินกันเลยนะคะ
โอ้ เฮ้ยทำไมแม่หันให้น้องหน่อยไป
หั่น แบบผู้ดีมาก
แมว
เราเล่น ใช่ไหมยัง
แมว เนี่ย
ไม่ดี
แมวเนี่ย เนี่ยเขาคืออะไรอ่ะเอาเลย
มะนาวไง
กินนะ
น้องขอซอสมะเขือเทศ
กันนะ แต่มันร้อนคนเรา
ส่วนไปอย่างเดียวนะ
แล้วก็ช้อน
ต้องกินดีๆ
ตักข้าว
ไม่งั้นต้องกินดีๆนะ มีคนหน่อยคน
ข้ามาทางนี้เลย
คนแล้วคนแล้วต้องกินดีๆคน กินหมดแล้วคน
อันนี้ไว้ผสม
นี้
ถ้าเอาอันนี้ก็ข้าวผสมเลยนะ จะได้กินแบบ
พี่ทำอะไรอ่ะ
อัน ต้องออกที่นั่งเลยนะ
นี่มาดูนี่ <laughs> ข้าวผัด นี่มาแล้ว
แต่แล้ว
อันนั้นของเผ็ดเหรอ
สเต็กแบบหั่นเอง
ของแม่เผ็ด ต้องจิ้มจิ้มไปเลย
โอ้โห
แม่แม่
โอ้โห
ผัดก็จะรีบผัด แม่ อยาก
หมด
มันหายไปหมดแล้ว
มันหายไปแล้ว
เทไปหน่อยๆนะ เปรี้ยวแล้วนั่นน่ะ
มันไม่เปรี้ยวมา
ผัดก่อนจะรีบผัด
หนึ่งสองสาม
ใช่ไหมคะก็มากินแดงไหม
สเต็ก มา
มากินกันเลยนะคะ
กินกัน เลยนะคะว่าจะอร่อยแค่ อร่อยมาก
อร่อยคน
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เยี่ยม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 
เยี่ยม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  เยี่ยม
อุ้ย
อุ้ยมันหล่นไปในหลุมนี่ หลุมลงไหม กับหลุมที่มันสีได้เลย
นี่เราต้องจิ้มซอส
สเต็ก
วิ่งช็อตเหรอ
นี่คนจิ้มยุดกินเลย
ต่อไปสับปะรด นั่นนี่
อืม เดี๋ยวไปก่อนไหม
มันหล่น
โอ้เดี๋ยวค่อยพาตกสูตรสิลูก
เดี๋ยวไม่กินเลย
เดี๋ยวค่อย
ต้องราดซอสไม่ใช่มะเขือเทศ ราดน้ำอีก มีคน
นี่เราจิ้มอันนี้
อีโมจิ
กิมโมจิ
จะ
นี่เรากิมโมจิ
อีโมจิ อืม
อืมอืมอืม
อร่อยสามก็คือข้าวผัด โอมจิชื่อสามโอมอีโมจิชื่อสาม อีโมจิชื่อสาม
ไม่เกี่ยวแล้ว ผัดก่อนจะรีบผัดผัดผัดอ่ะแป้งนั้น
โอ้ my god